วันที่3
เคลียร์ไปเยอะมากตรงเนี้ยไอ้เหี้ย
เคลียร์ศพ
นี่นะถ้ามึงเปิดอัลต้ากูนี่ตรงนี้อาบแดงแล้วเนี่ยหรือมึงเปิดอยู่เนี่ย
ไม่ได้เปิด อัลต้ากอปิดไปแล้ว ถ้าเปิดอัลต้ากอนี่คือน่าจะแบบ เต็มเต็ม
โอ้โห
แดงเลือดสาด
กูคืนไส้เฉย เนี่ยมันทะลุมาเนี่ยศพยังทะลุเลยเหี้ยตรงเนี้ย
เราเริ่ม ใช่ไหม เราก็เริ่มขึ้นไส้ละรีบเคลียร์เนี่ย ตอนนี้เริ่มขึ้นไส้ละเดี๋ยวถ้าขึ้นอาการป่วยเมื่อไหร่พอเลย ไม่มีบางตัวโครงกระดูกด้วย
ไฟมันไม่ลามอ่ะเฟ้นไอ้เหี้ย
ไม่ลามอ่ะ หรือเอาอีกวิธีไหมพัน ครับมีผ้าไหม โมโลทอฟโยนใส่ แล้วเผาทีเดียวเลย
มัน control ไม่ได้ดิเดี๋ยวลองอันนี้ไปก่อน
แต่ต้องระวังโดนบ้าน
ตอนนี้มันก็แพร่เหมือนกันนะ
แม่งเยอะเกิน ไม่สบายอ๋อ อย่าเหมือนเมื่อคืนอีก ไม่เอาไม่เอา เมื่อคืนเกือบไม่รอด
นี่มี Uzi magazine อ่ะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ
<laughs>
ทิ้งไว้บนพื้นนั่นแหละ
โอเค
กูขอลองจุดก่อนได้ไหมงั้นปล่อยไว้ก่อน
จุดไปเลย
มึงไปพักก่อนก็ได้ มึงไปรูทของก่อนได้เอาไปรูทของก่อนกูลองจุดไฟก่อน
ไม่รู้แหละเราอยู่ที่นี่แหละ
ไม่ถึงไปรู้ในโกดังของเรา
อ๋อโอเค ไหนดูดิ จุดไฟแล้วเป็นไง หายไหม เฮ้ยหายว่ะ สวยเลย
มันลามไหม
เหมือนจะไม่ลาม
อยากให้ลามศพไม่ลามก็คือ
เอ้าหมดเลยเชื้อเพลิงน้อยยัง
ศพมันหายจริงไหมน่ะ
ใช่ศพมันหาย
นะเฟน ศพมันหายเหรอ
ศพมันหายเอาไม่เห็นเหรอ แต่ไอศพที่อยู่บนกองไฟไม่หายนะ
จริงเหรอ
แสดงว่าเห็นไม่เหมือนกัน render คนละแบบ
เจอหุงหาทั้งหมดอะไปเป็น
มี generator แปะ ทุบให้มันพัง เร็วลิเวอร์พูลตียิงประตูตีเสมอไม่ได้คะแนนจะได้นำ คะแนน2เล็ก
เฮ้ยมันไม่ไหม้ศพว่ะไอ้เหี้ยใช่ไหมวะเนี่ย
เอ้ยทำไมมันไม่ไหม้เนาะ
มึงทำซีดซีดเหรอ
ใช่มันดังเฉยเลย ผมว่าจะไม่มีโจรแถวนี้นะอันนี้ใครเปิดอ่ะพันเปิดอ่ะโอเคตกใจหมด
กูไม่ได้เปิดนะอันเนี้ย เฟซกูไม่ได้เปิด
แล้วเมื่อกี้ใครเปิด
ไม่รู้
โจรแน่เลย เรารู้สึกว่าไม่ได้มีแค่2คนนะโจรเมื่อกี้ อาจจะอยู่ชั้น2มั้งไม่รู้เลย เพราะเมื่อกี้เสียงปืนมันอยู่แถวเนี้ย
มีตะปูอย่างนี้
ไม่มีอะไร ไหนลองใช้มีดดิมีด เฮ้ยมีดเข้าด้วยเหรอ เอาเรื่อง มีดแม่งแทงเข้าด้วย จะพังไม่ได้มีดอะ Obsidian Blade นี่ไม่พัง ลิเวอร์พูลเอาหน่อยมาเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ไม่ไง โอ้มีดแม่งไม่พังเลย ไม้เบสบอลพังว่ะ เฮ้ยทำไมมันอึดอย่างว่ากำแพงเนี่ยมันต้องมีของดีแน่เลยเราทุบเป็นร้อยรอบวะเนี่ย อ๋อเปียโนโอเค ถ้าเป็นชีวิตจริงก็ คุ้มแหละ โอ้ยเชี่ยมัน save ได้ ดอนนารุมา ดอนนารุมานี่อิตาลีปะ
Is useless. You have time to clean up your mess before
ใครอะ พันอยู่นี่
Of graves littering your yard. HOA is not gonna like that.
หาวิธีกำจัดศพซอมบี้อยู่
ระเบิดโมโลทอฟเนี่ยเต็มเลย อยู่ในบ้านอะ
Fire materials. Do you see where this is going? Burning them. Now, you get some campfire materials. You right-click on the ground with that in your inventory, hit build the fire, set her down.
หนูเน่า
Keep an eye on your surroundings. The best part about having the campfire is you have an infinite amount of fuel. Look at all this. Look at all of that. But you don't need all of it. 30 minutes on the fire. Let's see how many zombies we can get through. Yep, there it is. Barely needed 5 minutes. Look at all this.
เขาก็ใช้แคมป์ไฟทำไมเราไม่ได้วะไอ้เหี้ยกูยังงงเลย
ของเขาไฟลามเลย
เผาซอมบี้หมดเลยอะ
อ๋อ เป็นไรใช้ Molotov อ่ะ ง่ายดิเอาปะ แค่มันจะเสี่ยงโดนบ้านหน่อย <laughs> บาลาคลาวา หมวกบูลลี่ อันนี้ไม่มีอะไรใช่ไหมเหมือนจะครบหมดแล้วนะ แล้วเนี่ยดูครบทุกโกดังแล้ว สำรวจรอบๆดู ขวาน Survival X โอเค ครบละ เอาป่ะ เอาป่ะ Molotov เอาแต่ขว้างให้มันห่างๆจากศพนี้เอ้ยจากบ้านหน่อย ประมาณเนี้ยตรงที่พันอยู่
ครับครับ
อันนี้อะไร
เติมเชื้อเพลิงให้มันนาน
<laughs> เติมเชื้อเพลิงซะเยอะเลย
เติมเสร็จขึ้น error ยัดเข้
แย่ละลิเวอร์พูลกูโดน หุ้ยโอ้โหดีนะอลิสันเซฟไว้ได้ โอ้ยเกือบไป ขึ้น error ของเราไม่ขึ้นวะ เดี๋ยวไปแบกศพเพิ่ม ว่าไหนขนมในตัวเราบูดหมดยังเนี่ย เอ้ยยังไม่บูด งำเลย
You don't need. Let's see how many zombies we can get through. Yep, there it is. Barely needed 5 minutes. You may have tremendous difficulty keeping this mess contained, but if that's of no consequence, a delete all button. And since the zombie's corpse counts as an item, you can yeet the zombie out of existence. Zombies do weigh 20, and these only carry 30, so it is a bit of a slow burn, so to speak. And if you want that kind of power right next to your base, all you need is a crowbar and level 2 carpentry, which you can learn how to farm in just 11 minutes right here. I want to give a huge thank you to my patrons. Amazing. Thank you.
มันไม่เผาวะหรือว่าอ๋อกูรู้แล้ว French พอรู้แล้ว มึงปิด burn หรือเปล่า ปิดการไฟลามหรือเปล่า
ไม่ได้ปิดนะ ก็ปล่อยลามปกติเลย
ไหนมึงลอง Molotov ดิ
โอเคได้
ปลาในบ้านมานะปลาตรงเนี้ยตั้งแต่ตรงเนี้ย
โอ้ยตรงนั้นมันใกล้ไปแล้วกลัว เดี๋ยวไฟแช็กมีเนี่ย
ไม่ป ลาแล้วปลาออกไปข้างนอกอ่ะ
โอเค หยิบมาขวดหนึ่ง
ทำไมมันจะอยู่ใกล้ๆเหรอเป็นปลาแล้วปลาออกไปตรงเนี้ย
กลัว on ground เดี๋ยวเอาผ้ามา ฉีกผ้าซอมบี้สักอันหนึ่ง มันคราฟยังไงนะ มันต้องใช้ขวดเบียร์หรือขวดเหล้านะ
มันใช้ได้หมดนี่
หรอ เบียร์เหมือนไม่ได้
อืม
ลองขวดเหล้าหน่อยสิ บัวบอง
ชุดนอนที่เคย
มันต้องเป็นขวดเหล้าอ่ะเบียร์ไม่ได้เว้ย
เจอ
make Molotov cocktail Molotov cocktail มาแล้ว โอเคเตรียมตัวนะ เดี๋ยว fire in the hole ละ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไฟแช็กเรามีไหนวะเนี่ย
ให้มึงปลาตั้งแต่ตรงนั้นวะปลาตรงนั้นมันอาจจะโดนขยับไปทางขวาไหมเหรอ
ประมาณนี้กัน ไฟแช็กไฟแช็กโอเคพร้อมละ อุ้ยโดนชน
เนี่ยหันหน้าออกจากนอกบ้านแล้วก็ปาไปเลย
ปลาตรงไหน ตรงนี้อ่ะ
เออกูว่าน่าจะได้หันหน้าออกจากนอกบ้าน
เอานะหนึ่งสอง
เออ
ซ้ำ ไปถอยแป๊บ ขว้างไปละ
ทำไมมันใกล้อย่างวะ
อู้ย ดูมันระเบิดดิวันนี้โอเควะ
ว่าไอ้ตรงเนี้ยไม่โอเคไอ้ French มันดับไปไงอ่ะ
ดับไม่เป็นมันต้องมีที่ดับปะ
เฮ้ยมันไม่ลามอ่ะเฟน
เอ้าประตูพังเลย Oh no
ไอ้เหี้ยตู้เย็นเรียบร้อยมึงออกเซิร์ฟดิปิดเซิร์ฟปิดเซิร์ฟออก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 ไอ้เฟน
อะมันลามเหรอ
ออกออก ออกแล้วไปตั้งข้างอย่าให้ไฟลามมึงออกมึงตั้งเลย
โอเค
ไอ้เหี้ยมันไม่เผาศพศพเป็นเหี้ยอะไรวะ ศพมันไม่ถูกเผาว่า
เออศพมันไม่เผาอะ ไฟแม่งลาม สวยละ
ฟังเสียงไม่ได้เว้ยมันต้องฟ้าตั้งแต่ออกหน้าประตูอ่ะมันจะได้แบบไม่โดน
<coughs> Fire นี่ใช่ไหม no fire
เออ no fire แล้วลองดูตรงศพดิทำไมมันเผาไม่ได้ไม่รู้
ไฟทุกแบบจะถูกยกเลิกยกเว้นไฟตรงแคมป์ไฟโอเคเรียบร้อยใส่ไฟไปละ กำลังเริ่มเซิร์ฟ
ลามสิ่งปลูกสร้างมีไหมเฟน ลามแค่ซอมบี้อ่ะได้ไหม
ไม่ได้มันบอกว่าปิดไฟคือไม่มีไฟลามเลยไม่มีไฟไหม้เกิดขึ้นเลยยกเว้นไฟตรงแคมป์ไฟ แค่นั้นเลย เมื่อไหร่จะจอยได้เนี่ย ใช้เวลาสตาร์ท
งั้นเราก็ต้องเผชิญกับไอ้ศพซอมบี้นี้ไปก่อนรอมันแบบ
ใช่ อย่าแล้ว เปเชสวน นาทีที่38บอกว่ากูจะไม่โดนนะ คุยชาควาแล้วสเกเลียโอเคมุมยิงน้อย เฮ้ยทำไมมีคนเยอะวะ ไอ้พวกนี้ใครเนี่ย ไฟยังลามอยู่เลยอะแต่เราปิดไฟไปแล้วนะ
ไหนลองดูก่อนลองดูไปก่อนลองดูไปก่อน ออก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  เฮ้ยมันดูดิมัน
เฮ้ยดับแล้วดับแล้วโอเคไม่ลามไม่ลาม
โอเค
เหมือนเป็นเอฟเฟกต์ที่ค้างไว้ เมื่อกี้ใครมัน check inside อะไรวะ
เกือบเผาทั้งโรงงานทั้งหมดแล้ว อันนี้ไฟน่าจะเหมือนกำลังจะมอดมั้งอะไรเป็นอย่างนี้กูนึกว่ามันเผาเพิ่มขึ้นอีก
เออนึกว่าเผาเพิ่ม เอาหอยห่างๆกันเดี๋ยว อันนี้คือไฟมันมอดแล้วเนี่ยทำไมมันดูเผาแรงขึ้นวะ
ไหนดูก่อนท่าน
โอเคดับ
อันนี้เออเพราะมันรู้สึกมันไม่ลาม
ดับดับ เกือบไป
แต่ศพมึงดูศพดิกูเผานิดเดียวเองไอ้เหี้ย
โอ้โหนิดเดียว หมด หมดกัน ศพแม่งเหลืออีกเยอะ ดูหน้า
ไม่เป็นไร
จะอ้วกอีกแล้ว
ไม่รอ reset มึงออกเซิร์ฟปะ
โอเค
ไปดู setting ดีกว่ามาดูดิ ตี 3แล้วเลิกร้านเลิกพอดี
เออเนี่ยพอละเดี๋ยวดูบอล ตอนนี้ลิเวอร์พูลกับกูกำลังตึงเลย ปารีสแม่งเล่นสู้สุดชีวิตจริงว่ะ โอ้ยเชียซาร่าโดนดึง เอออุ้ยนี่เกือบโดน ไฟดับหมดแล้ว
French
ซอมบี้เนี่ย
ที่เกี่ยวกับศพอะ เกี่ยวกับซอมบี้
น่าจะเป็น nature ปะ ไม่ใช่ meta เนี่ย
นะ
อ๋อไม่ใช่
Decaying ไอ้ Decaying ด้วยน่ะ
Decaying Corpse
ไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่ World Advanced Zombie Option รู้สึกมันปรับได้นะทำไมมันปรับไม่ได้วะ แล้วแน่หมายถึง Build 42เนี่ยที่มันปรับได้ ว่าศพหายเมื่อไหร่ จริงๆเรากด soft reset ก็ได้ <laughs> แต่ว่าของบนพื้นอะไรหายหมด แล้วก็ศพซอมบี้ด้วย แค่นั้นเลย โอ
ใช่มันเถอะมัน้มีปัญหาอยู่แล้ว มันคงไม่ได้อยู่ตลอดไปใช่ไหมศพเนี่ย แต่ถ้าอยู่นาน
มีเวลามันอยู่อะ นี่ไม่ใช่ แต่จำได้บิว42มีอยู่นะ มีตัวเลือกเลย บอกว่าให้ศพมันอยู่นานแค่ไหน จบ
ไม่บิวนี้มันก็มีนะนี่ไอ้เหี้ยตอนนั้นเราก็จำได้อยู่ไม่ใช่เหรอตอนนั้นอะ ที่แบบว่าเราตอนนั้นแม่งเล่นแล้วแหลกกันอะแล้วแบบอาจจะเพาะศพซอมบี้อะไรเงี้ย
ใช่ ศพมันเยอะ
ให้ มันย่อยสลายอะไรเงี้ย กี่วัน
โอ้ กี่วัน
เดี๋ยวไปเรื่อยๆไอ้เหี้ย
กี่คืน
น่าจะไม่มีว่ะ
ไม่ไรเดี๋ยวกด soft reset เอาก็ได้ ง่ายดี
เฮ้ยไม่ต้องกดหรอกไม่ต้องกดหรอก
เอาเหรอ
เออปล่อยปล่อยอย่างนั้นแหละ ค่อยมาเล่นใหม่
หรือมีที่วิธีหนึ่งใช้พลังแอดมินเราแล้วก็กดลบศพลบศพลบศพ <laughs> จบง่ายๆ
ไม่ต้องหรอกไอ้เหี้ย
เออ แค่นั้นแหละ โอเค ตัดจบละครไทย
มันบั๊กเฉยอะไอ้เหี้ยแล้วหมดโดยฮอกแค่นี้มันจะเผาหมดแม่งไม่เผา
นั่นนะ
เผาอาคารอย่างเดียวไอ้เหี้ย เตือนเตือน
โอเค
มึงไปดูกับเขาข้างบนก็ได้นะ
เจอกันเยอะเอาเขาดูกันอยู่เมื่อเขาเล่น
เตือนเตือน
.a อยู่นี่วะ
อืม เดี๋ยวกูไปละเตือน
เดี๋ยว ดูคนเดียวได้ เจอกันจ้า ออก Discord เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปหาอาจารย์ด้วยเดี๋ยวดูบอลกัน ตอน บ่ายโมงครึ่ง นะ ก่อน